สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพิมพ์ ใบภาษีณที่จ่ายกันนะคะ คนที่พิมพ์ได้นะคะจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ดังนั้นให้เป็นเจ้าหน้าที่การเงินหรือบัญชีนะคะ ที่เขาได้รับมอบหมาย แต่บริบทโรงพยาบาลไหนมอบให้ user พิมพ์เองก็ต้องไปเพิ่มสิทธิ์ให้ user นะคะ เมนูที่ 8 เลยค่ะ ภาษีนะคะ หรือทับหนังสือรับรองนะคะเดี๋ยวเราลองดูเนาะ กดแสดงในปี 65 นี้มีใครบ้างนะคะ มีรายได้นะคะเดี๋ยวลองดู พนักงานกระทรวง เราสามารถกรองตรงนี้ได้นะคะ ว่าเราจะพิมพ์พนักงานกระทรวงนะคะเราจะคลิกขวาพิมพ์หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายคนนี้นะคะ มาตรา 50 ทวิ หรือพิมพ์แบบยื่นรายการภาษีเงินได้ณที่จ่ายนะคะ ทุกคนที่แสดงนะคะ เราก็เอาลองทีละคนก่อนเนาะ คนแรกนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมี ปึ๊บ ได้จากใครนะคะ ชื่อ แล้วผู้เสียภาษี ที่อยู่นะคะ ผู้ถูกหักภาษีนะคะ ชื่อสกุลที่อยู่นะคะ รายได้คือค่าอะไรบ้างนะคะ เงินเดือนค่าจ้างเงินเบี้ยเลี้ยงโบนัสนะคะ ได้เท่านี้เนาะ แต่ไม่มีรายจ่ายนะคะ คนนี้ในตอนที่เราบันทึก ถ้าไม่มีรายจ่ายในหน้าที่เราเพิ่มคลิปที่แล้วนะคะ เขาก็จะไม่มีแสดงนะคะ ก็จะพิมพ์ออกมานะคะ แล้วก็ลงนามของผู้มีอำนาจนะคะ ผู้จ่ายเงินเนาะ นี่คือวิธีการพิมพ์ นะคะ ในส่วนของ การประมวลผลตรงนี้นะคะ เราก็ประมวลใหม่เนาะ ทุกเดือนทุกปีนะคะ ทุกปีถ้าเผื่อมีอะไรผิดพลาดเนาะ อย่างเช่นมีคนมาเพิ่มแต่ยังไม่ได้ถูกประมวลเราก็สามารถทำได้นะ แต่จริงๆแล้วมันขึ้นให้ออโต้อยู่แล้วนะคะ โอเค นี่คือวิธีการพิมพ์ใบนะคะ ถ้าสมมติจะพิมพ์ทั้งหมดลองดูนะคะ ปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะเยอะหน่อย เยอะไหม เดี๋ยวลองดู เพราะเราจะมี1ใบนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ คนนี้ชื่อคนที่2นะคะ แล้วจะมีคนที่ เข้ามาอย่างนี้นะคะ คนน้ำมาแล้วนะคะถ้าเราปิดอันไปเขาจะเอาคนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือพิมพ์ทั้งหมดนะคะ เยอะเลยทีนี้ ก็จะเกิดปัญหานะคะ คือถ้ากดพลาดแล้วพลาดเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันในเมนูถัดไปนะคะ เดี๋ยว คลิปนี้มีเพียงเท่านี้วิธีการพิมพ์นะคะ ขอบคุณค่ะ